บุญต้อนรับผู้ทำความดีพระพุทธภาสิจิรัปะวาสิ่งปุริสั่งดูระโตโสธิมาคตังยาติมิตาสุหัชชาจะอาพินันดันติอาคตังตะเทวะกะตะปุญยัมปิอัสมาโลกาปรังคตังปุญญาณิปฏิกันหันติปิยังยาตีวะอาคตังแปลความว่า ญาติมิตรสหายย่อมยินดีต้อนรับบุคคลผู้จากไปเสียนานกลับด้วยความสวัสดีฉันใดบุญที่บุคคลทำไว้แล้วก็ฉันนั้นย่อมคอยต้อนรับบุคคลผู้จากโลกนี้ไปเหมือนญาติคอยต้อนรับบุคคลอันเป็นที่รักฉะนั้นอธิบายความกล่าวโดยย่อว่าบุญที่บุคคลทำแล้วไม่สูญหายนอกจากจะให้ความสุขใจแก่ผู้ทำในโลกนี้และทำให้เขาปราศจากเวรภัยในโลกนี้ ยังไปคอยต้อนรับเขาอยู่ในเทวโลกด้วยบางคนไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปบางคนเชื่อแต่เชื่อเฉพาะบุญบาปในโลกนี้เท่านั้นบางคนเชื่อบุญบาปและเชื่อทั้งในโลกนี้และโลกหน้ายุติอย่างไรก็เป็นเรื่องยากที่จะอธิบายยากที่จะทําให้คนทุกคนเข้าใจได้เพราะความสุกรอบแห่งยาน v i s u a a t i o n of knowledge or intuition) ของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนมีบารมีน้อยมีอาสวะมากเข้าใจเรื่องดีได้ช้าหรือไม่เข้าใจเลยแต่เข้าใจเรื่องชั่วได้เร็วบางคนมีอาสวะน้อยมีบารมีมากเข้าใจเรื่องชั่วได้ช้าหรือไม่เข้าใจเลยแต่เข้าใจดีได้ง่ายบางคนมีอัธยาศัยลงเล็บอธิมุดหยาบต้องขัดกลานานจึงจะรู้ทำได้บางคนมีอัธยาศัยประณีต ขัดเกลาได้ง่ายอบรมได้ง่ายเข้าใจสิ่งละเอียดอ่อนได้เร็วบางคนมีสันดานดีบริสุทธิ์ใจน้อมไปในทางดีอยู่เสมอใจไม่ลงรอยกับความชั่วบางคนมีสันดานชั่วไม่บริสุทธิ์ใจน้อมไปในทางชั่วลามกอยู่เสมอใจไม่ลงรอยกับความดีบางคนมีอุปนิสัยในทางธรรมบางคนไม่มีบางคนสอนง่ายบางคนสอนยากเพราะฉะนั้นเรื่องบุญเรื่องาบาปจึงพลอยสอนได้ยากไปด้วย จนกว่าใจิตใจของบุคคลนั้นจะมีความแก่รอบพอที่จะรับรู้เรื่องนามธรรมที่ลึกซึ้งได้การที่จะให้เข้าถึงเรื่องนี้คือเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์อย่างแท้จริงด้วยความเชื่ออันมีเหตุผลในใจของตนเองก็คือการค่อยๆอ,อบรมศึกษาไปทีละน้อยโดยการอ่านการฟังคิดสอบถามท่านผู้รู้อยู่เสมอไม่ท้อถอยหรือตัดปัญหาเสียว่าเรื่องนี้ไม่มีจริงฉันไม่เชื่อ คนธรรมดาทั่วไปก็ยอมใจเห็นแจ้กว่าสิ่งที่เราไม่เชื่อหรือไม่เห็นนั้นมิได้หมายความว่าจะไม่มีอยู่จริงเสมอไปเมื่อเป็นดังนี้ฉนัยผู้มีการศึกษาดีซึ่งยอมรับนับถือตนเองว่าเป็นปัญญาชนจะรีบด่วนปฏิเสธเรื่องที่ตนไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นเรื่องเหลวไหลเล่าคนอื่นอาจรู้เห็นก็ได้เรื่องนรกสวรรค์น,นั้นท่านผู้ยานคือตาคือหูทิพตาทิพยืนยันว่ามีทุกท่านไป นรกสวรรค์เป็นโลกทิพย์จึงต้องรู้ในสิ่งที่เป็นทิพย์เช่นเดียวกันหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนรกสวรรค์ตายแล้วเกิดชาติหน้าชาติก่อนก็มีอยู่หลายเล่มเขียนโดยชาวพุทธในเมืองไทยเรานี้เองท่านผู้ต้องการความเข้าใจในเรื่องนี้ควรหามาอ่านไม่ควรปล่อยตนให้อยู่ในความสงสัยตลอดไปเรื่องโลกทิพย์และชีวิตหลังจากตายก็น่าอ่านดีเหมือนกันให้ทั้งความเพลิดเพลินและความรู้หนังสือโลกอื่น ก็มีคุณค่าควรอ่านอย่างยิ่งเช้ให้เห็นผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่ไปรอบุคคลอยู่ในโลกอื่นตัวอย่างเหล่านั้นเป็นชีวิตของคนไทยในปัจจุบันทั้งสิ้นส่วนตัวข้าพเจ้าเองก็มีความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์เรื่องโลกอื่นตามที่พระพุทธเจ้าตรัดไว้ในพระคาถาที่ยกไว้ในเบื้องต้นนี้เรื่องนี้พระศา,ศาสดาทรงสแสดงเมื่อประทับอยู่ที่ป่าอิสิป,ต,ปตนะ ทรงปรารภนายนันทิยะมีเรื่องย่อด,ดังนี้เรื่องนายนันทิยะในกรุงพระณสีมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อนันทิยะเป็นผู้มีศีลมีศรัทธาชอบปฏิบัติบำรุงพระสงฆ์เมื่อเขาโตเป็นหนุ่มมารดาบิดาต้องการให้เขาแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเรวดีอยู่บ้านตรงกันข้ามแต่นางเป็นคนไม่มีศรัทธานันทิยะจึงไม่ต้องการ แต่มานาบ,บิดาของนันทิยะต้องการท่านทั้งสองจึงขอร้องให้นางเรวดีทำใจให้ศรัทธาในพระรัตนตรัยเมื่อพระสงฆ์มาฉันอาหารที่บ้านขอให้นางเรวดีช่วยปูลาดอาสนะตั้งเชิงบาทรับบาทนิมนต์ให้นางกรองน้ำด,ด้วยเครื่องกรองคือธรรมะครกเมื่อพระฉันเสร็จแล้วให้ล้างบาทเมื่อทำได้อย่างนี้นันทิยะย่อมจะพอใจ เรวดีต้องการแต่งงานกับนันทิยะจึงยอมทำตามท,ที่มารดาบิดาของนันทิยะขอร้องท่านทั้งสองได้เล่าให้นันทิยะฟังนันทิยะจึงยอมแต่งงานด้วยต่อมานางมีบุตรกับนันทิยะสองคนเมื่อมารดาบิดาของนันทิยะตายแล้วนางก็เด็กครองความเป็นใหญ่ในเรือนจำเดิมแต่มารดาบิดาตายแล้วนันทิยะยิ่งเหตานใหญ่เป็นมหาทานบอดี เตรียมทานสำหรับภิกษุสงฆ์ตั้งค่าอาหารไว้สำหรับคนกาพร้าและคนเดินทางไว้ที่ประตูเรือนต่อมาเขาได้ฟังพระธรรมเทศนาเรื่องอานิสงส์แห่งเสนาสนะทานจึงให้สร้างศาลาสีม่มุกมีสี่ห้องในมหาวิหารอิสิปัตนะมีเครื่องนั่งเครื่องนอนพร้อมเมื่อจะมอบถวายเสยนาสนานั้นเขาได้ถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุก แล้วถวายน้ำทักสิโนโทกแด่พระสถาคตลำดับนั้นประสาทิพพร้อมด้วยเหล่าเทพอักษรได้ปรากฏขึ้นรอคอยเขาอยู่ในเทวโลกวันหนึ่งต่อมาพระมหาโมคคลานะจาริกไปในเทวโลกหนึ่งเล็บการไปของพระอรหันต์อย่างนี้ไปด้วยกายทิพย์ผู้เขียนยืนอยู่ในที่ไม่ไกลจากประสาทนั้นเทพบุตรุมาหาท่านกันมากท่านถามเทพบุตรเหล่านั้นว่า ปราสาทพร้อมด้วยเทพอักษรเหล่านั้นเกิดขึ้นเพื่อใครเทพพบุตรเหล่านั้นเรียนให้ทราบว่าเกิดขึ้นเพื่อน,นันทิยะผู้สร้างวิหารถวายพระศาสดาที่ป่าอิสิปตนะฝ่ายพวกนางเทพอักษรเห็นพระเถระแล้วลงจากปราสาทนมันสการพระเถระและกล่าวว่าผู้ข้าพเจ้าเกิดที่นี่เพื่อมารอเป็นบาทบ,บริจาริกาของนายนันทิยะแต่ไม่เห็นเขาเลยรออยู่นานเบื่อเหลือเกิน พระคุณเจ้ากลับไปเมืองมนุษย์แล้วกรุณาบอกเขาด้วยว่าขอให้ละมนุษยสมบัติอันเป็นเสมือนพาชนะดินแล้วมารับที่ผสมบัติอันเป็นเสมือนพาชนะทองคําด้วยเถิดพระมหาโมกขลานะเถระกลับจากเทวโลกแล้วไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคทูลถามว่าที่ผสมบัติอาจเกิดขึ้นในเทวโลกรอบุคคลผู้ทาความดีซึ่งยังอยู่ในมนุษยโลกหรือพระศาสดาตรัสว่า <c oughs> โมคลานะก็ที่ผสมบัติเกิดขึ้นแก่นันทยะเธอเห็นเองแล้วไม่ใช่หรือเหตุฉนายจึงถามเราอีกเล่าดูก่อนโมคะลานะบุญที่บุคคลทำแล้วย่อมไปรอต้อนรับเขาอยู่ในเทวโลกเหมือนญาติมิตรรอต้อนรับผู้เป็นที่รักของตอนที่เดินทางกลับมาจากแดนไกลดังนี้แล้วได้ตรัสพระพุทธภาษิตซึ่งได้ยกไว้ณเบื้องตนนั้นแล้วว่าญาติมิตรและสหายย่อมยินดีเป็นอาทิ มีนยะดังพัฒนามาแล้วแต่ต้น